เริ่มนับถอยหลังกันแล้วนะคะ เหลืออีก 24 วันสุดท้ายกับโอกาสนะคะ ที่คุณพ่อแม่นะคะ ปู่ย่าตายายที่จะได้มีสิทธิ์ในเรื่องของการซื้อค่ารักษาพยาบาลในหมวดเหมาจ่ายให้กับบุตรหลานของท่านนะคะ ความสบายใจที่ผู้ปกครองนะคะ จะได้ในเรื่องของการซื้อค่ารักษาพยาบาลแบบเหมาจ่ายในช่วงโค้งสุดท้ายนี้ก็คือว่ามีวงเงินค่ายาค่ารักษาค่าน้ำเกลือและอื่นๆให้เหมาจ่ายปีละไม่เกิน 1 ล้านบาท มีทั้งหมด 4 แผนค่ะ แผนแรก 1 ล้านนะคะ 5 ล้าน 15 ล้าน และ 25 ล้าน ในหมวดที่เป็น 25 ล้าน มี OPD นะคะ ผู้ป่วยนอกให้ด้วยนะคะ ผู้ปกครองจะสบายใจได้เพราะไม่มีส่วนต่างในเรื่องของค่ารักษาพยาบาลในตัวที่ 2 นะคะ ตัวที่ 3 นะคะ มีฟิกแค่ 2 ตัวค่ะ ก็คือค่าห้องและค่าแพทย์เท่านั้น ที่เหลือนะคะ เป็นแผนเหมาจ่ายทั้งหมดไม่ว่าค่ารักษา ค่าวินิจฉัยและอื่นๆในการรักษาครั้งนั้นๆ จะเป็นเท่าไหร่ก็แล้วแต่ ทำให้ผู้ปกครองไม่มีส่วนต่างในการเข้ารักษาในครั้งครั้งนั้น 4 ค่ะ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของโอนย้ายความเสี่ยงค่ะ โอนย้ายความเสี่ยงไปให้บริษัทประกัน AIA ได้ดูแลรับผิดชอบในส่วนนี้ให้กับเรา ในวงเงินปีละ 1 ล้านถึง 25 ล้านนะคะ และในขณะเดียวกัน ดีข้อที่ 5 ค่ะ เรารู้เลยว่าค่าใช้จ่ายต่อปีที่เราต้องลงกับค่ารักษาของบุตรหลานเนี่ยเท่าไหร่ ยกตัวอย่างเช่น เหมาจ่ายปีละ 1 ล้านบาท มีความคุ้มครองชีวิตที่ 1 ล้านบาทนะคะ แล้วก็มีค่าชดเชยรายวันที่คุ้มครองถึงอายุ 80 ปีอยู่อีกวันละ 2,000 บาทเนี่ย เราจ่ายเบี้ยเป็นฟิกนะคะ ตลอดชีพเลยเนี่ย อยู่ที่แค่ปีละ 68,724 บาท เฉลี่ยเดือนละ 5,700 หรือวันละเพียง 190 บาทเท่านั้นเองนะคะ ก็จะทำให้ผู้ปกครองเนี่ยสามารถสบายใจในการการันตีในเรื่องของมีค่ารักษาพยาบาลให้คุณลูกได้แน่นอน แต่ถ้าหลังจาก 24 วันนี้เป็นต้นไป สิทธิ์ในเรื่องของการซื้อค่ารักษาเหมาจ่ายจาก AIA จะหมดลงทันที จะต้องไปเลือกแผนค่ารักษาเป็นตัวประกันแบบใหม่ ซึ่ง ตัวกิ๊บเองดูแล้วก็ไม่น่าจะเพียงพอสำหรับผู้ปกครอง เพราะว่าเหมาจ่ายก็จริง แต่เหมาจ่ายในเรื่องของเคสใหญ่ๆ แต่ถ้าเคสค่ารักษาค่ายาอื่นๆเนี่ย เราจะโดน 2 เด้ง เด้งแรกก็คือค่าดีดักก่อนเข้ารักษา เด้งที่ 2 ก็คือส่วนต่าง 14 วันสุดท้ายนี้ ก่อนวันที่ 16 ตุลาคม 2567 ผู้ปกครองท่านไหนนะคะ ตัดสินใจได้รีบเลยค่ะ ก่อนที่ค่ารักษาตัวนี้จะปิดตัวลงและจะไม่มีเปิดขายอีกแล้วนะคะ สนใจติดต่อที่ด้านล่าง หรือเลือกใครก็ได้ค่ะ ที่คุณคิดว่าเขาเป็นมืออาชีพแล้วก็ดูแลคุณได้ เลือกทำกับท่านใดก็ได้ แต่ขอให้มีซื้อไว้นะคะ เป็น 24 วันสุดท้ายที่จะเป็นโอกาสทองของทุกๆครอบครัวที่มีลูกเล็กนะคะ สวัสดีค่ะ